สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะทำเมนูอกเป็ดผัดตะไคร้เมนูนี้เหมาะทั้งกับข้าวและกับแกล้มวิธีทำก็ง่ายรสชาติอร่อยเริ่มทำได้เลยครับ วันนี้แจ็คใช้เป็นอกเป็ดครึ่งกิโลกรัมนำมาหั่นเป็นชิ้นๆครับ พอหั่นอกเป็ดเสร็จแล้วให้เราเตรียมครกมาครับใส่ตะไคร้ซอยลงไป3ต้นพริกไทยเม็ดครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมไทย2ช้อนโต๊ะ โขลกได้เลยครับ ทีนี้ให้เราใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกแดงจินดา8เม็ด โขลกให้ละเอียดเลยครับ แล้วก็ให้เราใส่น้ำล้างครกลงไปทีนี้ตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไป2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนให้เราใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ พอผัดจนมีกลิ่นหอมดีแล้วทีนี้ก็ใส่อกเป็ดครับ แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอผัดได้แค่นี้ก็พอครับใส่น้ำล้างครกลงไป3ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชาและสุดท้ายผงชูรสเล็กน้อยครับอันนี้ตามชอบนะครับใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันผัดให้เนื้อเป็ดสุกเลยนะครับขั้นตอนนี้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เป็ดก็สุกดีแล้วนะครับให้เราใส่พริกลูกโดดลงไปตามชอบได้เลย แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับ5ใบ ตามด้วยตะไคร้ซอย1ต้นครับเพิ่มความหอม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ หอมฉุย นี่ครับลงจานเลยนะครับสูตรนี้ได้1จานใหญ่ๆเลย เนื้อเป็นชิ้นๆเลยนะครับ นี่ ชิมครับ นี่เลยเป็นชิ้นๆสวยๆใบมะกรูดด้วย ไป เนื้อเป็ดไม่เหนียวนะครับ รสชาติกำลังดี อร่อยเลยครับ นี่คำนี้พริกด้วยนะครับนี่ ไปเลยลูกโดดของเรา อร่อยครับไม่ต้องปรุงเพิ่มทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ